ใช่
ไอ้เหี้ยซื้อมาไอ้เหี้ยจะครบ1
มาทำ
ปีแล้วมั้งเนี่ยไอ้เหี้ยที่เดินซื้อมาแล้วไม่ได้เล่นเนี่ย
ผมมี12 item ใหม่ในช่องเก็บของของคุณอะไรวะ
เทมดิ
แดมโอ้
สมองของมึงไง
แดม กูว่าสมองมึงนะอ้าว่าขวาอยู่
นี่มึง โลตัสตบใส่กูเหรอ
ใช่
ครั้งแรกของเดิน
ครั้งแรกในชีวิต
ไม่
ก็
ชื่อสุภาพหน่อยนะครับ
ไปกันเลยแล้วกันนะ
<laughs>
มาดูกันดีกว่าไป
เล่นให้ฉลาดหน่อยนะ
เฮ้ยเพิ่งเล่นครั้งแรกไอ้เหี้ย
เอาอีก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 
ตีได้อยู่อันนี้เกิดกันหมดเลยปะวะอันนี้ใครอ่ะหัวโล้นๆเนี่ย
ไอ้เหี้ยรังแกนี่หว่าไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ใครวะ
ติวติวบอลเอง
อ๋อ อ๋อได้กูเองโอเค ไปเลยกูเป็นสตีฟแฮร์ริงตันไอ้ปีเตอร์
ไอ้เหี้ย เฮ้ยใครอยู่นิ่งๆอ่ะ
แบบมันสว่างไปป่าวะ
ใช่เหรอ
อยู่ไหนเอ่
ได้ยินเสียงหัวใจวะทางไหนวะ
ย อยู่ไหนเอ่
ไหนวะ กูได้ยินเสียง
ย
บอกทำไมวะเหี้ย
มาปรับไปแล้วกัน ทำไมเสียงหัวใจใกล้จัง
เฮ้ยใครเอ่ย
เฮ้ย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 
เนี่ย ไอ้บอลเนี่ยไอ้เรื่องเนี่ย
เฮ้ยอยู่กับบอลเหรอ
ใช่
ไอ้พีทสวยพีท
กูจะเห็นจอ
ไอ้เหี้ยบอลโดนไอ้เหี้ยไอ้บอลโดนไอ้พีท
โอ้ยเหี้ยเอานี่อ๋อโนเป็นอย่างนี้นี่เอง
เฮ้ยกินอีกได้ไหม
ไอ้เหี้ยดูไม่เจ็บเลยนะเนี่ยไอ้เหี้ยโดนกับดักนิดเดียวเองเนี่ย
เฮ้ย เสียงอะไร
ไปแล้วทางนั้นแล้วไปทางนั้นแล้วเอาอะ
เหรออ่ะ เฮ้ย ไอ้บอลเดินยังตามอยู่ปะ
ไม่ตามไม่ตามมันหาค่าไม่เจอ
เอาไม่ หาไม่
พี่กูตอนนี้มันกะมัน
เฮ้ย เฮ้ย
มันโผล่ไม่ออก
มา
เฮ้ย
เดี๋ยวกูรูปหญิงให้
เฮ้ย
อ๋อโอเคโอเค
เฮ้ยใครเอ่
เฮ้ย
ย
เนี่ยมันไม่ติด
ไอ้เดินอย่าขอโทษ
ดีสวัสดีติว
จะไปหาเครื่องซ่อมดีกว่า มีปะแถวเนี้ย
เฮ้ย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 อะไรอะไร
มีซ่อมเสร็จแล้วเครื่อง
ทำไมพี่ดูจริงจังจังวะเฮีย
จะทำอะไร
ฮะ ไม่อยากแพ้คนแถววัดไง
โอ้โหกูเริ่มเล่นครั้งแรกไอ้เหี้ยมึงจะเอาอะไรนักหนาไอ้เหี้ยฟอสกว่าไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอาอะ
กูวันนี้มึงมาบอกกูทำไม
กูเพิ่งเริ่มเล่นเองกูจะไปรู้อะไรเลยอ่ะ
ก็กูบอกให้มึงมาบอกกูไง
บอกกับกูกับผีนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดินวิ่งดักกูใจเย็นเดิน
ที่ไปเลยนะพี่จะสู้กับผี
เฮ้ยเดินข้ามเดินก้าวข้ามความกลัวว่ะเดินก้าว
อ้าว
พี่ขึ้นอยู่ตรงนู้น
ข้ามความกลัว
ไหน
อยู่ฝั่งนี้เต็มเลยเครื่องเนี่ยมีคนซ่อมอยู่ด้วย
ใครวะ
น่าจะเป็นเจ๋ง
เอ้ย
แต่เมื่อกี้ข้างล่างเราอะ
เอ้ย
เดิน
ตรงนั้นอะ
หวัดดีหวัดดีหวัดดี
เฮ้ยกูน้ำตาไหลกูน้ำตาไหลตรงนี้กูน้ำตาไหล เดินคุณควรจะไปไล่คนอื่นนะเดิน
อย่าบอกนะมันไล่
เอาเดินเกี่ยวกับดักตัวเองเหรอ
กูจะไม่รู้อ่ะ
เออ
เดิน
อ๋อไอ้เดินกับดักอยู่ไอ้เหี้ย
ว่าอย่างนั้นเขาก็รู้หรอกเดิน กูทำอะไรเนี่ย
ว่าเก็บอุ้ย
เอ้
ไอ้พีท
ย
เอาไอ้มีคนเหยียบกับดัก
โดน ไอ้พีทโดนไอ้พีทโดน
ไอ้ผี
มีด้วยเหรอ
ไอ้
ไอ้ผีกูเหยียบกับดักไอ้ ได้อย่างนั้นเหรอเอาพี่
นี่
กูไม่อยากแพ้มันวะ
ใกล้ๆด้วย
ไอ้เหี้ยเรียบร้อยไปก่อนเลย้คนแรกไอ้เหี้ย
โอ ย ไอ้มันเฝ้ามันเฝ้า
คอนเทนต์
ไอ้
คอนเทนต์
ไอ้วีไปเหยียบกับดักได้ไงเนี่ย
นี่
คอนเทนต์แบบเติมเอส
บอล
อันนี้สำหรับมึงพีท แล้วนึงนะว่ากับดัก
หายแล้วไอ้พี่อย่าเพิ่งดิ้นพีอยู่นิ่งๆ
เฮ้ยบอลไม่มาแล้ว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 โอ้ยกระตุกเชี่ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
ข้างหลังติวข้างหลังติว
กูเห็น
สปอย
สปอย
พีทวิ่งมาดิพีทวิ่งตามกูมา
สวย เอา
โอ้โหมึงไปเหยียบกับดักทำไมเรากูบอกให้มึงวิ่งตามกูมา
โอ้
โอ้ยพีทเออ พีท มึงจะได้ราคาไม่ได้นะ
ไอ้พี่มึงจะเป็นคนอย่างมันไม่ได้
ไปสองไปสอง เยี่ยม
พีทอยู่นิ่งๆไว้พีท
เยี่ยม
กด spacebar ไว้
เยี่ยม ใช่
โอ้ยเนี่ย
เดี๋ยวเราเดินวางกับดักรอบเต็มไอ้พีทเลยเฮ้ยทำไงดีวะเนี่ย
มึงไปคนอื่นวีมึงอย่าเล่นอย่างนี้ดิมึงเล่นแบบขี้ขลาดมากเลยไอ้เหี้ย
มันแข็งไม่ใช่มันแข็งไม่พี่
นั่นแหละ
ไอ้เอาเชี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ยบ้านะไอ้ติวมึงโดนกับดักไอ้นั่นเนี่ยนะ
ไอ้เหี้ยกูเหยียบกับดักไอ้นั่น เฮ้ยช่วยพีทได้ปะเอ้ยแต่ระวังนะระวังจริงระวัง
เล่นขี้ขลาดโอ้
ไม่มีโอ้ยเหี้ยมันกูโดน โอ้ยทำไมนั่นวางแม่นจังวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยบอลช่วยได้บอลช่วยได้บอลช่วยได้
ไอ้ช่วยกูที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 
เฮ้ยสวยวิ่งเดินเหยียบกับดักตัวเองเดินเหยียบกับดักตัวเองเดินเหยียบกับดักตัวเอง
ไอ้แย่แล้ว
วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน
เฮ้ยมึงตายแล้ว
โอเค
เฮ้ยมึงตายแล้ว
คำสุดท้ายแม่จะบอกคำสุดท้ายลาก่อนขึ้นสว้รรค์
โอ ไอ้โง่
ไม่นะพี่
อีไม่นะเดินมา เดินกูขอโทษ
เอ้ยมึงเก่งไปติวกูเอาคนอื่นก่อนดีกว่า
เอาพีทบ้าง
ตามคนอื่นไปเดินเรื่องกู เอาอีเยอะมาจาก
นี่
ไอ้เหี้ย
ไหนเนี่ยไอ้เหี้ยมอง
ไอ้เหี้ย
ไอ้
ไม่เห็น
ฆาตกรกับไอ้จิวน่าจะตรงนู้นหรือเปล่า
ติวไอ้เหี้ย
เฮ้ยจะไปเชี่ยมาเจ๋ง frame rate กูตก frame rate กูตก frame rate กูตก
ไอ้บอลต้องชนะแล้วบอล
แต่ว่าไว้เจ๋งระเบิดไป
เจ๋ง frame rate กูตก frame rate กูตกโอเคได้แล้ว
เฮ้ยบอลแมวมอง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 
เดินตามกูอยู่เดินตามกูอยู่เดินตามกูอยู่ เอาไอ้เหี้ยที่มาพุ่งมากันตรงนี้เหรอ
ไอ้เหี้ย
เอาไอ้เหี้ย
ติวจ๋อ ติวจ๋อ
ไอ้เหี้ย
ติวจ๋อมาห้อง VIP จุ๊บๆกับเราเถอะติว
VP
ไม่ตอนนี้กูแสบตามากเลยเว้ยเหี้ยตอนเนี้ย
นี่ก็แล้วกัน
เหงื่อมันไหลเข้าตาไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วกูแสบไม่หยุดเลยอะ
ไอ้เหี้ยฆาตกรตัวนี้น่ากลัวมากเลย
เหี้ยเดินมาเงียบๆแต่แม่งมาโหดไปเหี้ย
ไอ้เหี้ยเดินครั้งแรกนะเว้ยเหี้ยแพ้คนเล่นครั้งแรกเนี่ยนะ
เอ้ย ไม่เจ๋งกูไม่ได้เล่นคนนานแล้วไอ้เหี้ยกูต้องฝึกปรับอีกเยอะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันแคมอะ
ไอ้เจ๋งวิ่งมาช่วยได้นะเจ๋งวิ่งมาช่วยได้เจ๋งวิ่งมาช่วยเลย
มันแคมไอ้เหี้ยเนี่ย
ไม่เจ๋งวิ่งมาได้เจ๋งตรงที่มึงจะวิ่งมาไม่มีกับดักไว้เจ๋งวิ่งมาได้วิ่งมาได้วิ่งมาได้ตรงที่มึงวิ่งมาไม่มีกับดักวิ่งมาได้
เฮ้ยเดี๋ยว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 
มึงมีไอ้อย่างมีบอลไอ้บอลอย่าบอลอย่าบอลระวังบอลข้างหน้ามีกับดักอันนึงระวัง
อย่าเดินมาทางนี้นะไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้
แก
ไอ้เหี้ยกูโดนไอ้เหี้ยนั่นไอ้สัส หลังขาดไอ้เหี้ย
โอเค เฮ้ยเดินเฮ้ยเดินทิ้งกูแล้วไปหาพวกมึงนะ
เฮ้ยกูซ่อมเสร็จแล้วกูซ่อมเสร็จแล้วไอ้นั่นมึง
เฮ้ยเห็น กูเห็นเลยกูเห็นเลย
อ๋อกูซ่อมเสร็จแล้วไอ้เหี้ยไอ้นั่นตีกู้
โอ
เฮ้ยกลับมาช่วยกูนะมึงต้องกลับมาช่วยกูนะ
ลาก่อน
ได้กูขอเปิดประตูทิ้งแล้วกัน
เอาเดินเดินวางกับดักแล้วเดิน ไอ้เจ้ากูทำไม่ได้ไอ้เหี้ย
มีโมลี่บอกว่าไอ้สัตว์อยากได้โมลี่มากไอ้เหี้ย
มี เดินมึงต้องไปหาโทเทมเว้ย
อ๋อที่เขาพูด
เออ
ใช่ไม่ใช่
กันนะ
ใช่
โมลีมึงต้องเอากระโหลกแดงมาเดิน
ไอ้ฟิวมึงเงียบเงียบ
อะไรเอาโทษ
เดินเดินเดินอย่าเดินอ่ะ
โอ้ยเพื่อน
ไอ้บอลตอนนี้ทำอะไรอยู่เปิดประตูอยู่ปะเดี๋ยวกูช่วยเจ๋งให้
ใช่ใช่ใช่ดูอยู่
เออเปิดประตูอยู่เปิดประตูเดี๋ยวกูวิ่งไปช่วยเจ๋ง
ไม่มีกับดักนะติวไม่มีกับดัก
ไม่มีใช่ไหมกูวิ่งตรงมาเลยแล้วกันวิ่งมาแบบไม่อ้อมเขาอะ เฮ้ยไอ้เหี้ยนั่นเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยหลอก ไอ้บอล
ไอ้บอลช่วยเลย
ซ่อมตรงนี้ได้ก่อน
ไอ้บอลไปช่วยอะไรใช่ปะอะไรเดินทำไร
ไม่แต่ว่าไอ้ติวได้ไหมเนี่ย
อ้าวพี่เหยียบกระดาษตัวเองเอายังไง
ไม่อยู่แล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยเดินกลับไปนะ
กลับมาก็ไม่เจอกูอยู่ดี
จริง
จริง
อย่าร้องอย่าร้องไห้ไปเพื่อน
วางกับดักแล้วเดินผมรู้นะคุณวาง
เป็นเหี้ย
เคเคเค
ตัวอะไรวะเล่นตัวอะไรเอ่ย
ไอปีเล่นตัวขวา
เรื่อยๆแน่เลยพีเนี่ยไม่รู้ดิ
ไอ้เหี้ยพี่อาจจะยิ้มช่วยได้เหี้ยไอ้ติวอาจจะพูดถูก
โอ้โหแบบ เอ๊ะไปเร็วไปเร็วไปเร็วเราหากองพีอยู่ไหน
เดี๋ยวเราฆ่าไอพีเดี๋ยววะ
พีเรื่องล่องหนเปล่าวะไอ้เหี้ย มันเงียบจังวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเจอแล้วเจอแล้วไอ้พีตกลงหุ่นปะน่ะ ไอ้พีอยู่ทางนู้นไอ้เหี้ยนู่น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 
ไหน
นั่นเนี่ยไอ้ติวเสื้อแดงวะ
กูเสื้อแดงกูคือ
นั่นน่ะเห็นว่าที่กูมองอ่ะไอ้พีอยู่ทางนู้นบ้านหลังนู้นอ่ะไอ้เหี้ย
ไหนวะ
นั่นไงข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าที่กูมองเห็นปะอยู่ทางนู้นเลยบ้าน
เฮ้ยพีไม่เนียนนี่หว่า
อ๋อเห็นแล้วตัวใสๆป่าวะนั่นน่ะ
นู้นนะ
โอ้พีไม่เนียนว่ะพีเป็นต้องผลอะไร
ไม่ใช่ ตัวล่องหนกูได้ยินเสียงแล้วเฮียกระต่าย
เฮ้ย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 ไอ้พี่ก็ตายไอ้เหี้ย
โอ้ยพี่โทเซียนเฮ้ยพี่จำปาเฮ้ยใจเย็นพี่
พีตามผิดคนหรือเปล่า
พี่ตาไว้
ไอ้พวกตามผิดคนไม่เปลี่ยนจะเป้าหมายอะไรอย่างเงี้ยเลย
ไม่แขนอีเดินนี้ ผีอาฆาตแค้น
ไอ้พีร้องเพลงไอ้พีร้องเพลง
เอาขวานจามหน้ามันเลย
ไอ้เหี้ยพี่เจอกูไอ้เหี้ย
ไอพี่ตามไปเจ๋งด้วยว่ะ
เอ้หรือว่าเอ้ยไม่เอาดีกว่า
ต้องหาเพื่อนว่าเพื่อนอยู่ไหน
เฮ้ยทำไมมันไม่มีเซ็นเซอร์ตรงไอพีทวะ เอาพีทไอพีทไม่ได้หากูเหรอ เฮ้ยไม่ใช่ดิ ขวานไม่โดนละหนึ่งขวานไม่โดนละหนึ่ง
รู้แล้วว่าพี่หาใครอยู่
ผีแล้วร้องเพลงได้แล้วกูกลัว
ถ้าร้องเพลงว่าอยู่ใกล้ๆเองไว้เจน
ตาระบาย
กูหามึงอยู่
ร้องเพลงพีแต่กูไม่ กูเกลียดมึงร้องเพลงนี้นะไม่ชอบนะพีกลัวกูกลัว
กูกำลังหามึงอยู่ไม่ต้องกลัว
เหี้ยแม่งแย่กูเหี้ยอะไรเงี้ย
ต้องหาที่ฮิวแล้วครับจังหวะนี้
เอ๊ะเหมือนพี่จะเจอกูเหมือนกัน
ไอ้พีทมาหากูพีทมาหากูเจ๋งระวัง
โอเคโอเค
กูนี่คือไหนวะคนไหนคือกู
เดี๋ยวพาไป
เดินออกไปจากตรงนี้ใครมึงพาไปเดิน เอาเดินมึงมาพาไปทำไมไอ้
ไอ้ติวเด็กเกีย
กูไม่ได้บอกให้มึงพับไม้เลย
โอ้ยฆ่าเพื่อนหนึ่งคน
ไอ้เหี้ยใครบอกให้พับมา
กูก็นั่งโยกๆอยู่มึงจะอ่านทำไมมึงก็
ไอ้โดนพับไม้ใส่หน้ากูไอ้เหี้ย
มึงอะติว
อ๋อ
โอ้ยเมื่อกี้คือไอ้ติวเหรอ
อะไรกูผิดอะไรวะ
ติวอย่าดิ้นติว
ไอ้กูไปแล้วไอ้เหี้ยกูอยู่เบิร์ด
บางทีกูรู้นะพี่ชอบร้องเพลงอะแต่ร้องแบบนี้กูไม่ชอบนะ
เฮ้ย โอ้ตกใจหมดติว
ไม่ได้กูเองเจ๋ง ไอ้โอ๊ยระเบิด
โอ้ย
เฮ้
ตีมิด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 พิษพิษอย่าพิษพิษอย่า
ยทำไมพีไม่มีไอ้นี่วะ
โอ้ย พูดได้ไงอ่ะ
ไม่นะ
ทำไมพิษตีกูครั้งเดียวตายอ่ะ
อ๋อเอ้ยอ๋อเจ๋งกูรู้แล้วพีทเอาอะไรมาไอ้พีทเอาขวานแดงมา
ไอ้เหี้ย
ที่มันจะปาขวานทีเดียวล้มกูรู้แล้วไอ้พีทเอาอะไรมา
แล้วโดนกูได้ไง ไอ้เหี้ย
เฮ้ยบอลนี่บอล
โอเคโอเคโอเค
ไม่เฝ้าด้วยกูไม่เหมือนคนบางคนว่ะ
กูเพิ่งเริ่มเล่นครั้งแรกไง
มึงเริ่มได้ครั้งแรกแต่เฝ้าเว้ยเหี้ยขาดขาวจริง
ไอ้เหี้ยเดินมันเจอมึงแล้วเดินถอยไปไอ้เหี้ยเลยไปเดินยาวยาวยาวกู
มานะ แล้วกูช่วยเจ๋ง
อย่าดึงกูเดินอย่าดึงกู
โอ้ my god แค่นี้เองเหรอได้แค่นี้เองเหรอฮะดิ
อ่ะ
ได้แค่นี้เองเหรอ
เฮ้ย
มันเดียวเฮ้ย
ปล่อยมึงก่อนแล้วกัน อะไรของมึงอะไรของมึง
โอ้
เฮ้ยตรงไหนวะ
แอบทำไม
ว้าวเอล
เองมันนี่เจ๋ง
เอล
ไม่กูหยิบมันไม่ได้โอ
เอล
เฮ้ยบอล้
ย
เอล
เอาตรงไหนวะไอ้เนี่ยไอ้พี่มันเอานั่นมาแน่ๆเลยวะ
โอ้
วิ่งต่อไป
ติวอย่าไปช่วยมันดิโถ
เอาอีกเอาอีก
ผิดหวังแล้วเนี่ย
เฮ้ย
ผิดหวัง
ไอ้ตัวกูเหรอ
ก็แบบด้าน
เฮ้ยมาเรามาดูดีกว่าพี่จะเลือกใคร
เฮ้ยกูต้องเลือกใคร
อยากได้หูฟังใหม่มากเลยอะ
อยู่กับบ้านไอพีทไงไปเอาไอพีทจะมาเอากูดิ
ใช่จริงมันเอา
มันเอากูไอ้เหี้ย โอ้ยพีทเลยสองเครื่องนะพีท ไอเดนจะรอดนะเว้ยมึงจะปล่อยให้เดนรอดเหรอฮะเมื่อกี้มึงก็ตายคนเดียวนะเว้ย
ไอเดนซ่อมเสร็จเหรอ
โดนเดนฆ่า
ไปแล้วความแค้น อันนี้คนซ่อมให้แล้วเหรอใครวะ
พี่มันจะวางขวานใส่กูทุกคน
กูเห็นอยู่
ไอ้โทรโหลดโทรโหลด
เฮ้ยไม่โดนแล้ว โอ้ยเฮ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 ้ยพี่จะพึ่งพี่จะพึ่งขอร้องวีกูขอโทษกูขอโทษ
อุ้ยเหลือเครื่องเดียวแล้วไอ้เหี้ย
ติวมึงช่วยมัน เฮ้ย โอ้โหแสบตายไอ้ติวมึงไอ้ตอนเอ้ยมึงฆ่ามันใช่ไหมโอเคได้
เฮ้ย
พี่มันเอากูแล้ว กูไปยั่วโหย
โอ้ยทำไมท้องกู
โยโมโหบอกบันนี่
สั่น
มันอยู่ไหนบอกมันมาบอกมามันอยู่ไหนบอกมาเดี๋ยวนี้
ยั่วโหยพีท
อย่าขายเพื่อนนะติวอย่าขายเพื่อนนะตี
มันอยู่ไหน
ใครเลือก
มาทุบด้วยกันนะ
ไอ้ติวมึงช่วยมันมึงบอกมาเดี๋ยวนี้มันอยู่ไหน
กูไม่รู้กูมองไม่เห็น กูมีความสามารถในการมองเห็นเพื่อน
ไอ้เดินมึงอยู่ไหน ไอ้เหี้ยที่เหลือด้วยมึงอย่าซ่อมเครื่องที่เหลือนะไอ้เหี้ย
อุ้ยเสียงใครเสียงอะไรระเบิด
บูนกูเสกบูน ถ้าจะซ่อมออกมาซ่อมเอ้ยถ้าจะฮิวตัวเองก็มาฮิวที่บูนเนี่ยเห็นป่ะ
เฮ้ย
คนน่าจะเห็น
ไอพีเจอกูไอ้เหี้ย
ทำไมจริงรอไว้จริงเพราะว่า
โอ้ยไอ้เจ้าขวัญเองไอ้เหี้ยกูเดินชนต้นไม้
ตู้อยู่ใกล้แต่วะ
ว่าไอ้กูต้องการ
ตู้
โอ้โห
ไอ้เดินแท้ๆเจ๋ง
เก็บประตูแล้ว
อย่าจับก
เอ๊ะใครไอู้เด็กเดิน
ลาก่อน
ก่อนเดินอยู่วิ่ง
ทำเป็นหน่อย
ยังไม่ตายไอ้เหี้ย
ระวัง
ไอ้เหี้ยมันแคมแล้วเนี่ย
รีบไปเลย
ไอ้เหี้ยมันแคมแล้วมันอยากได้คนหนึ่งไอ้เหี้ย เฮล
โดนไม่โดนต้นไม้บังอยู่เจ๋งวิ่งมีโมโลไทม์ ตอนนี้
กูต้องกันได้ไหม
เจ๋งให้พีตีไปก็ได้เจ๋ง
พี่ตีกูหน่อยดิ
เออได้แล้วเจ๋งก็พูดมาเลย
เอาง่ายดีกว่า
เฮ้ยพีทพูด
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันไม่เกิด
ทำเถอะ เฮ้ย ใจเย็นพีทกูขอโทษพีท
ไอ้
เจ๋ง
วันกูรอดแล้ววันกูรอดแล้ว
ประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว
โอ้ไอเดินรอดไปเลย
วัน เปิดเลยวันเปิดเลย
ไม่นะ กูยังอยู่กับพีทอยู่
เออออกไปเลยไอ้เหี้ย
ไม่หรอกไอ้เนี่ยรอมึงอยู่พีท รอ
ไอ้
กูไป
มึงอยู่
เหี้ยมีการ
เลยเหี้ยกู
รอมึง
เยอะเยอะ
ไม่อยู่แล้ว
จู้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 
เหี้ยกูโดนอีกทีนึงกูตายเหี้ยพีแม่งเอาแต่กูเหี้ย
เอาแต่มืออะไรมันก็เจอแต่มึงอ่ะไอ้เชี่ยเดิ้ลมัน
พีท
ก็มึงอยากมาหากูเหี้ย
หายไปไหน แม่งแอบไปเหี้ยขี้ขาด
โอ้โห แล้วเขารู้ว่าเนียนเนี่ย ไปละ